สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีวันจันทร์นะคะสวัสดีวันจันทร์ที่สิบหกนะคะเป็นวันหยุดเฉยๆเนาะ วันนี้คุณสุ ตัดผ้าถุงใหม่ใส่เมื่อเมื่อวานนี้เอาไปให้ช่างเขาตัดนะคะ อ่า สีเหลือง <laughs> ให้เข้ากับอ่า ชุดชุดชุด หมายความว่ากับเสื้อที่คุณสุถักนะคะ พอดีวันนี้อากาศอากาศมัน มันอึมครึมอ่ะ อากาศมัน ปิดอ่ะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเนาะ เมื่อเช้านี้ฝนตกค่ะเลยอัดไม่ได้นะคะฝนเพิ่งหยุดนะคะ ฝนเพิ่งหยุดนะคะ คุณสุก็เปิดไฟเอานะคะเพราะว่าความมืดเนาะ ตามหลักไฟต้องส่องมาใช่ไหมคะ โอเคอันนี้คุณสุก็ตัดผ้าถุงผืนใหม่ที่บอกว่าฝ้ายเส้นเล็กถอนะคะเวลาตัดออกมาก็จะดูสวยนะคะดูสวยดูเก๋นะคะแล้วก็ใส่สบายเพราะมันเป็นฝ้ายเส้นเล็กนะคะ ฝ้ายเส้นเล็กคุณสุหาตัว ผืนนี้คุณสุไม่ต้องกัดเขาก็เขาก็อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นฝ้ายเส้นเล็กนะคะ แต่ก็กัดหน่อยเนาะเพื่อไม่ให้มันนั่น ให้มันดูเรียบร้อยขึ้นมาเมื่อกี้ก็มีเพื่อนในกลุ่มถักเราโทรมาซื้อเสื้อนะคะ ตอนซื้อเสื้อสีส้มกับสีฟ้า <laughs> ส้มกับสีฟ้าแล้วก็ ไหมนะคะ ไหมสีสีส้มสีฟ้าอะไรเงี้ยเพื่อเขาจะจะเอาไปถัก แขนเหมือนคุณสุนะลายสามเหลี่ยมเนาะคุณสุก็ ลองใส่ให้ชมที่คุณสุบอกว่าคุณสุจะใส่วันจันทร์ให้ชมนะคะแต่นี่คุณสุเห็นผ้าถุงมาใหม่คุณสุเลยให้ช่างเขาตัดให้เมื่อวานเขาเพิ่งมาส่งไม่ คือส่งเมื่อกี้เลยเลยเลย เลยใส่ให้เพื่อนชมนะคะนะ คุณสุแก้ไขไอ้ตัวแขนสีม่วงนะคะที่ที่คุณสุบอกว่าคุณสุแก้ไขใหม่นะคะคุณสุเพิ่มเสาขึ้นหนึ่งเสาเห็นไหมคะ เป็นสองเสาแล้วคุณสุค่อยวิ่งโซ่ห้าคือตอนแรกคุณสุทำเสาเดียวพอทำเสาเดียวแล้วมันก็เลย สั้นพอสั้นแล้วมันก็เลยเหมือนเหมือนขี่กันอยู่อะแล้วมันก็เลยทำให้นั่นหนาใช่ไหมฮะตอนนี้พอคุณสุทำทำขาสองขาแล้วก็ค่อยวิ่งโซ่แล้วค่อยทำดอกมันก็มันก็ห่างกันออกมาก็เลยดูดูเป็นพวงสวยเห็นไหมคะการสมมติเขาจะสวยขึ้นเนาะเขาจะสมมติลงเห็นไหมคะเป็นพวงขึ้นนะคะก็สวยขึ้นนะคะสวยขึ้นแล้วคุณสุก็ชอบแล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่คุณสุลองลองถักแล้วคุณสุเลยกะไม่ถูกอ่ะคุณสุกะไม่ถูกว่าคือเราจะ ทำขาออกมาแค่ไหนอะไรเงี้ยตามหลังจริงคือตรงโซ่ตรงนี้ตรงโซ่ตรงนี้ ตามหลังจริงทำโซ่ห้าพอดีอันนี้คุณสุทำแค่ สี่รอบนะคะถ้าทำห้ารอบห้ารอบรอบที่หกจะพอดีแล้วเขาจะไหลเขาจะลงมาพอดีนะคะอันนี้คุณสุขี้เกียจที่จะแก้ตัวนั้นด้วยใช่ไหมคะ ตัวสีส้มเดี๋ยววันนี้คุณสุจะแก้ตัวนี้แล้วเอา เอาชายตรงเนี้ย ชายตรงเนี้ยลายเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็รอชมวันเดี๋ยววันพฤหัสคุณสุก็จะใส่คุณสุก็จะใส่ให้ชมนะคะเดี๋ยววันพฤหัสเนาะคุณสุเปลี่ยน คุณสุเปลี่ยนชุดให้หุ่นใหม่นะคะตัวนี้ก็คือตัวไทยลื้อปักนะคะดูงานปักเขานะคะ สุให้ดูใกล้ๆนะคะตัวนี้สวยมากนะคะ สวยมากเห็นไหมคะ งานปักเขาเนียบเลยค่ะมีที่ตินะคะแล้วก็สีเขาเป็นสีมันคล้ายๆสีอ่า จะว่าไผ่ก็ไม่เชิง จะเป็นมะนาวนะคะ คือใบตองอ่อนอะไรประมาณนี้นะ คือเป็นสีใบตองอ่อนนะคะ สวยดีนะคะสวยดีตัวนี้สำหรับตัวนี้สุว่าสวยดีนะคะนะคะคุณสุเหลืออยู่ สี่ผืนแต่คุณสุก็สั่งไปแล้วที่เพื่อนๆสั่งออเดอร์มาใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวคุณสุจะโชว์ตัวที่สีส้มคุณสุตัดที่สุบอกเพื่อนว่าคุณสุเอาสีส้มไปตัดแล้วนะคะ นี่คือสีส้มนะคะ คุณสุให้ช่างตัดสองผืนนะคะเพื่อเพื่อมาทำโปรโมทนะคะสีส้มนี่คุณสุจะใส่กับตัวนี้นะคะ ใส่กับตัวนี้คือพรุ่งเดี๋ยววันพฤหัสนะคะคุณสุจะใส่ให้ชมนะคะสีส้มกับสีเหลืองนี่สามารถออกงานได้ทั้งสองชุดเลยนะคะคือไปงานแต่งได้ไปงานโรงแรมงาน ศีรษะ <laughs> งานขึ้นบ้านใหม่งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือได้คือได้สบายเลยเป็นงานที่มัน ขึ้นเคงหน่อยอะไรเงี้ยนะคะก็คิดว่าใส่คือใส่ได้สบายเลยนะคะสำสำหรับลายลายไทยลื้อ ไทยลื้องานปักตัวนี้นะคะนะคะตัวนี้สวยมากนะคะคุณสุชอบคุณสุก็เลยเอาเลยนะคะมีเพื่อนมีเพื่อนสั่งอยู่สองสามเจ้าคุณสุก็กำลังสั่งสั่งตัดมาให้นะคะสั่งตัดมาให้นะคะก็สุตัดก่อนเพื่อใส่โปรโมทสินค้านะคะนะคะคือกำไรก็ไปกับตรงนี้แหละค่ะนะคะ <laughs> นะคะคุณสุรับตัดก็คือผืนหนึ่งก็นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าตัดสำเร็จนะคะนะคะก็อัดผ้ากาวนะคะ ผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ นี่คืองานข้างในนะคะ นะคะโอเคถ้าใครจะตัดก็นะคะ สุก็รับตัดด้วยนะคะ ค่ะก็สวยดีนะเดี๋ยวเดี๋ยววันพฤหัสคุณสุจะใส่ให้ชมนะคะ เนาะเออ ตัดออกมาสวยผ้านิ่มนะคะใส่สบายมากนะคะสำหรับสีเหลืองนะคะสีเหลืองคุณคุณสุเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวคุณสุเอามาให้ชมนะคะว่าเหลือเหลือกี่ผืนนะคะ เอาตะกร้าลงล่างแล้วกัน สีเหลืองนะคะ สีเหลืองแบบ แบบที่คุณสุตัดนะคะแบบที่คุณสุตัดนะคะ น่าจะเป็นผืนนี้นะคะ อ๋อไม่มีละ ไม่มีนะคะ ก็จะมีเหลืองตัวนี้นะคะ เหลืองตัวนี้จะอมม่วงนิดๆอมชมพูนิดๆนะคะตรงนี้เป็นเป็นตีนนะคะตรงนี้เป็นหัวนะคะ ออกมาก็สวยนะคะ นะคะ แต่มาสวยแน่นอนนะคะและใช้และใช้อ่า คือถ้าผ้าละเอียดและผ้าบางหมายก็ว่าคือผ้าเขาไม่บางแต่ ฝ้ายเขาเป็นฝ้ายเส้นเล็กนะคะ คือไม่ถึงกับบางนะคะแต่ฝ้ายเขาเส้นเล็กมันก็เลยดูแนบดูดูใส่สบายเบามากนะคะตัวนี้ก็ใส่ผ้าอัดผ้ากาวที่เป็นผ้าแบบหนานะคะคือบอกช่างว่าให้เอาผ้ากาวอย่างหนาตัดนะคะแต่ถ้าเป็นผ้าแต่ถ้าเป็นผ้าถุง หนา ถ้าเป็นผ้าถุงหนาก็ ก็ใช้ผ้าก็ใช้ผ้ากาวแบบ แบบบางนะคะก็คือช่างเขาจะรู้ก็บอกช่างเขาด้วยนะเผื่อเขาจะนะคะ จะคือเขาจะได้ทำให้เราถูกต้องตามที่ใจเราปรารถนาใจที่เราต้องการนะคะ นะคะ ตัวนี้ เหลืองอม ม่วงๆนิดๆตัวนี้เหลืองอมส้มนะคะแต่ก็จะมีเขียวนะคะเห็นไหมคะ จะมีเขียวมะนาวผสมนะคะ นะคะตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือคุณสุพูดโทนเหลืองนะคะโทนเหลืองทั้งหมดที่คุณสุได้มานะคะ สวยมากเวลาจับก็ต้องจับค่อยๆเพราะเขาสวย <laughs> ผ้าก็สวยมากนะคะใส่สบายมากนะคะ นะคะ อันนี้คือ อ๋อ ตัวเดียวกันที่คุณสุนึกว่าไม่มีนะคะ คุณสุขออนุญาตดับนะคะพอดีคุณสุไลฟ์สดนะคะตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันที่คุณสุใส่นะคะเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะจะออกเขียวมีเขียวมีอ่า เนาะประมาณนี้แหละ <laughs> หลายสีก็ตอบไม่ค่อยถูกนะคะ นี่คือผืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า เหลือง ส้มตัวนี้ก็สองนะคะ นะคะแล้วก็มีอีกเหลืองตัวหนึ่งเพราะว่ามีเพื่อนถามเหลืองแต่คุณสุจำไม่ได้ว่าใครถามนะคะอันนี้แต่คุณสุไม่รู้ว่าพอดีปลายฟ้าเขา อ่า จองไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ เหลือเหลือตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ตัดออกมาสวยมากนะคะ นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีปักเห็นไหมคะ เขามีปัก นะคะเขาจะปักสีชมพูหวานๆนะคะ ข้างล่างนะคะ นะคะ ดูแล้วสบายตานะคะ ดูแล้วสวยสบายตาเนาะ โอเค แล้วของปลายฟ้านี่คุณสุต้อง อันนี้ของน้องเขา จองแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะเอาให้ช่างเขาตัดให้นะคะ เขาตัดแบบเป็นจีบนะคะ โอเค ตอนนี้คุณสุมาพูดถึงงานถักนะคะ คุณสุไม่ เวลาน่าจะเกินแล้วนะคะโอ้ยังไม่เกินเนาะ พูดตั้งนานนึกว่าเกินแล้ว พูดถึงงานถักก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นคลิปสองดีก่อนนะคะ เนาะ